ห้าวิธีเอาชนะความท้อแท้ในชีวิต หนึ่ง หยุดซ้ำเติมตัวเอง เรื่องราวไม่ดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทุกคนมีได้เป็นเรื่องปกติครับ อย่านำเรื่องเหล่านั้นมาซ้ำเติมตัวเอง เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะครับ สอง หยุดเอาชีวิตคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง อย่ามัวไปส่องชีวิตคนอื่นในโลกโซเชียล แล้วมานั่งคิดว่าทำไมฉันทำไม่ได้อย่างเขา ทำไมเขาเก่งกว่าฉัน ทำไมเขามีมากกว่าฉัน ผมจะบอกให้นะครับ บนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับ มาโพสต์ว่าตัวเองโง่อะครับ สาม หยุดหนีปัญหา อย่าไปคิดว่าในชีวิตมีปัญหามากมาย อย่าเอาทุกเรื่องมารวมกัน คุณต้องแก้ปัญหาไปทีละเรื่องนะครับ สี่ครับ หยุดมองโลกในแง่ร้าย มองปัญหาเป็นการพิสูจน์ความสามารถ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ข้อห้าครับ ปรึกษาคนอื่น อย่าเก็บทุกปัญหาไว้คนเดียว อย่างน้อยก็ควรระบายให้คนอื่นฟังบ้างนะคะ เราอาจจะได้คำแนะนำดีๆ จากคนอื่นอีกด้วยก็ได้นะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ?